ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี เป็นช่องนะครับสวัสดีท่านผู้ชม นะครับผมเมื่อนี้ก็มาพบมาพอกันนะครับผมกับช่องของบ่าวยาคนเดิม นะครับหลังวันหวยออกนะครับเมื่อนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับเมื่อเช้าก็ มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ ก็อาจจะทำให้บรรยากาศนะครับดูอึมครึมนะครับผม แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะเมื่อนี้ก็แอดได้ เดินทางนะครับผมมาอยู่ที่ นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ พอดีนะครับผม ก็มื้อนี้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมมา ฝากพี่น้องนะครับผ่านทางช่องนะครับเพื่อที่จะได้ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้ติดตามตัวเลขของแม่ออม นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งแม่ออมเพิ่นก็ได้แนวทาง จาก การ ทำพิธีขอโชคอยู่ที่กุฏิร่างของหลวงปู่บุญนะครับ กุฏิ ร่างของหลวงปู่บุญที่เพิ่นได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดได้ตามแอดนะครับผมท่านจะ ฮู้ดีนะครับผมว่าแม่ออมนะครับเพิ่นจะทำพิธีขอนะครับอยู่ที่กุฏิร่างของหลวงปู่บุญ นะครับทุกงวดนะครับเพราะว่า หลวงปู่บุญนะครับผมเพิ่นได้มาประทับร่างของแม่ออมนะครับว่าเพิ่นจะให้ตลอดนะครับให้ต่อเนื่อง นะครับหรือว่าให้ทุกงวดนะครับผม ท่านใดบ่อยากพลาดนะครับตัวเลขของแม่ออมหรือว่าตัวเลขที่เพิ่นทำพิธีขอ อยู่ที่กุฏิร่างของหลวงปู่บุญนะครับก็ให้ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับท่านจะบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆนะครับจากทางช่องนะครับที่ได้นำเสนอไป นะครับการนำเสนอคลิปนะครับผมของแอดมินตอนนี้นะครับหลักๆก็คือของแม่ออม นะครับหลักๆเลยนะครับแอดก็ได้ ติดตามแม่ออมอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเพิ่นก็จะปล่อยนะครับหรือว่า จะให้นะครับ ใกล้ๆมือนะครับผมใกล้ๆมือเลขออกนะครับผมก็คือทุกคลิปที่ผ่านมานะครับตามที่ท่าน ผู้ชมหรือว่าพี่น้อง ได้เห็นได้ทราบกันนะครับแอดจะลงคลิปของแม่ออมกะ ใกล้ๆมือหวยออกนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับแม่ออมเพิ่นได้ทำพิธีขอนะครับอยู่ที่กุฏิหลังของหลวงปู่บุญนะครับเพิ่นทำพิธีขอ ตอนวันพระนะครับเพิ่นจะทำพิธีขอเฉพาะวันพระเท่านั้นนะครับ จากหลังจากบ่แม่นวันพระก็คือเพิ่นก็บ่ได้ทำพิธีขอนะครับเพิ่นจะไปทำบุญต่างๆนะครับ เพราะว่าแม่ออมเพิ่นเป็นผู้ที่มีจิตใจ นะครับ มักทำบุญนะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นร่างทรงของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมานะครับผมซึ่งแม่ออมนะครับเพิ่นก็มีความประสงค์นะครับอยากจะได้ นะครับหุ่นนะครับหุ่นของ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับเป็นหุ่นนะครับเพื่อที่เพิ่นจะได้มานำหุ่นมาประทับไว้ที่ เอ่อสำนักของแม่ออมนะครับหรือว่าที่บ้านของเพิ่นเองนะครับผมก็ พี่น้องท่านใดนะครับที่มีโชคนะครับกับแม่ออมหรือว่าโชค ที่เพิ่นทำพิธีขออยู่ที่กุฏิหลังของหลวงปู่บุญนะครับก็สามารถนะครับผมโอนนะครับผม เข้าบัญชีของแม่ออมได้นะครับตามจิตศรัทธาของพี่น้องตามกำลังศรัทธานะครับ ก็บ่ได้กำหนดว่าต้องโอนเท่านั้นเท่านี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นอยากได้นะครับผมเพิ่นอยากได้หุ่นนะครับ หุ่นเอ่อ ของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับผมแม่ย่าปทุมมานะครับ แอดก็สิให้มาเบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็คืองวดวันที่หนึ่ง นะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คืองวดที่ผ่านมานะครับซึ่งนะครับแม่ออมเพิ่นได้ทำพิธีขอนะครับผมอยู่ที่กุฏิร่างของหลวงปู่บูร นะครับกะเข่าตรงๆนะครับผมเข่าตรงๆหลังจากที่แอดมินได้ทำคลิปลงไปนะครับสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อนะครับแอดได้ทำคลิปลงไปนะครับแล้วก็แอดก็ได้ไปจับคู่ให้นะครับแจ้งออกจากเลขสามโตวนะครับแอดได้จับคู่ให้นะครับตามนี้นะครับเด้อพี่น้องนะครับผมนี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับผมกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นตัวเลขของแม่ออมนะครับถึงทำพิธีขออยู่ที่กุฏิล่างของหลวงปู่บูร นะครับ หลวงปู่บูรให้นะครับผมศูนย์หก แปดนะครับหลวงปู่บูรให้ศูนย์หกแปดนะครับผมแอดก็เลยมาจับคู่ให้นะครับตามที่แอดลงคลิปไปนะครับแอดจับคู่ให้ก็มีศูนย์แปด นะครับศูนย์หกนะครับหกแปดนะครับผม นี่นะครับผมคือตัวเลขของ เอ่อแม่ออมนะครับที่ได้ทำพิธีขออยู่ที่กุฏิล่างของหลวงปู่บูรนะครับเข่าตรงๆนะครับจากการจับคู่ก็คือศูนย์แปด นะครับเข่ารางวัลเลขท้ายสองตัวบน นะครับผม นี่เด้อพี่น้องนะครับผมนี่ นะครับกดติดตามไว้นะครับผมกดติดตามไว้ท่านจะบ่ได้พลาดนะครับผมท่านจะบ่ได้พลาดนะครับแต่การแม่ออมนะครับผมเพิ่นก็ได้ฝากนะครับผมฝากขอบคุณพี่น้องนะครับที่ได้ ติดตามนะครับหรือว่าได้ที่มี เอ่อผู้เพิ่นโอนเข้ามาแล้วก็มีนะครับผมโอนเข้ามาแล้วก็มีนะครับนี่เด้อนะครับผมเป็นหมายเลขบัญชีของแม่ออม นะครับผมหมายเลขบัญชีของแม่ออมโดยตรงนะครับโดยที่บ่ได้ผ่านแอดมิน นะครับหมายเลขของบัญชีของแม่ออมนะครับก็คือสาม สาม ศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับสี่ ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเป็นธนาคารกรุงไทย นะครับเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับผมเงินของพี่น้องนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้โอนมานะครับ ที่เพิ่นกับบ่ได้สูญหายไปใส่นะครับผมบ่ได้สูญหายไปใส่เด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าแม่ออมนะครับเพิ่นมี ความประสงค์นะครับผมอยากจะได้หุ่นนะครับหุ่นของพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมานะครับเพิ่นจะเอาได้เอามาไว้นะครับผมอยู่ที่สำนักของเพิ่นนะครับเพราะว่าแม่ออมนะครับเพิ่นเป็นร่างทรงของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาโดยตรงนะครับเพิ่นก็เลยอยากจะได้หุ่นปู่นะครับผมอยากจะได้หุ่นปู่นะครับมาเอ่อประทับไว้ที่สำนักของเพิ่นเองนะครับผมเพิ่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับผ่านทางแอดมินมานะครับผมให้แอดมินมานำเสนอนะครับถ้าหากว่าท่านใดบ่อยากจะพลาดงวดหน้านะครับผมก็คืองวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ให้พี่น้องกดติดตามนะครับผมกดติดตามไปเด้อนะครับผมเวลาแอดลงคลิปนะครับก็จะขึ้นการแจ้งเตือนให้นะครับผมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับผมท่านจะบ่ได้พลาดในการแจ้งเตือนนะครับแต่ละคลิปนะครับตัวเลขก็เป็นแนวทางให้นะครับผมมีเข่ามีหลุดนะครับก็ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับเบิ่งแล้วชอบแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เอานะครับเอาไปวิเคราะห์เอานะครับสำหรับตัวเลขของแม่ออมนะครับก็มีบ่หลายนะครับผมมีบ่หลายนะครับเพราะว่าหลวงปู่บุญเพิ่นให้มากก็จะมีสามตัวหางเดียวนะครับที่เหลือก็คือแอดมาจับคู่ให้นะครับที่เหลือคือแอดมาจับคู่ให้เด้อนะครับผมพี่น้องนะครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องนะครับผมท่านใดได้ติดตามนะครับผมท่านใดได้โศกได้หมานกับแม่ออมนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากนะครับผมนี่แหละครับผมเนาะเออเป็นหมายเลขบัญชีของเพิ่นนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์บ่ได้สูญหายไปไสเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่าแม่ออมนะครับผมเพิ่นจะได้นำไปนะครับผมหาหุ่นนะครับของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับมาประทับไว้ที่สำนักของเพิ่นเองนะครับอยู่ที่บ้านของเพิ่นเองนะครับผมก็ให้พี่น้องนะครับผมโศกหมานกันไปตลอดนะครับเพราะว่าหลวงปู่บุญเพิ่นก็ได้บอกกับแม่ออมว่าเพิ่นจะให้ต่อเนื่องนะครับคือว่าเพิ่นจะให้ต่อเนื่องนะครับบ่ว่าสิเว้นหรือว่าสิหยังนะครับผมเพิ่นจะให้ตลอดนะครับเพิ่นจะให้ตลอดนะครับผมก็ให้พี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกดแจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อนะครับเวลาแอดลงคลิปนะครับท่านจะบ่ได้พลาดตัวเลขที่เด็ดจากเอ่อแม่ออมนะครับหรือว่าอยู่ที่กุฏิล่างของหลวงปู่บูญนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เอ่อมาเบิ่งนะครับผมมาหรือว่ามาเป็นกำลังแรงใจนะครับให้แม่ออมนะครับกับทางแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับแม่ออมเพิ่นก็บ่มีหยังนะครับผมบ่มีหยังหลายนะครับเพิ่นก็ฝากแต่ว่าให้พี่น้องนะครับผมซอยติดตามทางแอดมินนะครับซอยติดตามทางแอดมินนะครับก็ท่านจะบ่ได้พลาดตัวเลขนะครับผมจากทางช่องนะครับก็สุดท้ายท้ายสุดก็ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมลำลำเรื่อยๆนะครับถือหวยด้วยเบอร์นำกันสุขผู้สุขคนเด้อนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ